สวัสดีค่ะเด็กๆ ในชั่วโมงพัฒนาภาษาไทยในวันนี้นะคะ วันนี้คุณ Kru Toey ไม่ได้จะให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วก็จะไม่ได้ให้เด็กๆอ่านคำผสมสระอีกแล้วนะคะ เพราะคุณครูกลัวเด็กๆจะเบื่อกัน วันนี้เราพักเรื่องการอ่านผสมสระไปก่อน วันนี้คุณ Kru Toey จะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่อง หนูน้อยตั้งใจเรียนกับเรื่องหนูน้อยรู้จักใช้พลังงานค่ะ หนูน้อยตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนหนังสือนะคะ ว่าเด็กๆของคุณครูเนี่ยเป็นหนูน้อยที่ตั้งใจเรียนหรือเปล่า แล้วก็ อยู่ที่บ้านเด็กๆเป็นหนูน้อยที่รู้จักใช้พลังงานไหมในชั่วโมงพัฒนาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกับคุณครูวันนี้การบ้านไม่เยอะนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เปิดคลิปคุณครูแล้วทำการบ้านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการบ้านกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นหนังสือพัฒนาภาษาไทย วันนี้เราจะข้ามการอ่านสะกด คำผสมสระอะ สระอา คำผสมสระต่างๆ แล้วก็คำที่มีตัวสะกดไปก่อน เราจะไปทำเรื่องนี้กันค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 42 นะคะ เรื่องหนูน้อยตั้งใจเรียนค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เช้าไปโรงเรียน หมั่นเพียรศึกษา ตั้งใจอ่านเขียน เรียนหนังสือเอ่ย อีกรอบไหมคะเด็กๆ เช้าไปโรงเรียน หมั่นเพียรศึกษา ตั้งใจอ่านเขียน เรียนหนังสือเอ่ย ในหน้านี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม แล้วก็เขียนตามรอยประคำว่าเรียนนะคะ รอเอียนอเรียน รอสระเอียนอหนู รอเอียนอเรียน แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราก็เรียนกับคุณครูอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆ สู้ๆนะคะ หน้านี้ระบายสีให้สวยงามและเขียนตามรอยประ สู้ๆนะคะ อย่าลืมหัดอ่านด้วยนะคะ แล้วก็มาดูหน้าที่ 43 หน้าที่ 43 หน้านี้คุณ Kru Toey ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติค่ะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ จะได้การบ้านเสร็จเร็วๆ จะได้ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เปิดไปที่หน้า 43 เลยค่ะ เด็กๆดูภาพแรกสิคะ อันนี้คือภาพที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะ สิ่งไหนคือสิ่งที่เด็กๆควรทำ ภาพแรกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ค่ะ เด็กๆไม่ได้ดูโทรทัศน์แต่กลายเป็นโทรทัศน์ดูเด็กๆแทนค่ะ ภาพนี้ควรทำไหมคะ ถ้าควรทำระบายสีลงไป ถ้าไม่ควรทำไม่ต้องระบายสีค่ะ ดูภาพที่2สิคะ ปิดโทรทัศน์เมื่อเลิกดูแล้ว ภาพนี้ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลย เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เวลาไม่ดูทีวีแล้วปิดเลยนะคะ เด็กๆระบายสีรูปนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ปิดพัดลมหลังเลิกใช้งาน ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ควรทำระบายสีลงไปเลยค่ะ แล้วภาพสุดท้ายเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ เด็กๆอยู่บ้าน รู้สึกหิว ไปเปิดตู้เย็นหยิบนมออกมา แต่ก็ไม่ปิดตู้เย็นแบบนี้ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำเลย ถ้าไม่ควรทำไม่ต้องระบายสีลงไปนะคะ เท่านี้เองค่ะเด็กๆ การบ้านของคุณครู มีอยู่ในหน้าที่ 42 และอยู่ในหน้าที่ 43 ในหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่มนี้ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับอ่านคำคล้องจองตามคุณครู อ่านด้วยกันอีกรอบนะคะ เช้าไปโรงเรียน หมั่นเพียรศึกษา ตั้งใจอ่านเขียน เรียนหนังสือเอ่ยนะคะ ระบายสีมาเขียนตามรอยประ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านหน้าที่ 43 เท่านี้เองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เช้าไปโรงเรียน หมั่นเพียรศึกษา ตั้งใจอ่านเขียน เรียนหนังสือเอ่ย ตอนนี้เราไม่ได้มาโรงเรียน เราก็สามารถเรียนกับคุณ Kru Toey ที่บ้านได้นะคะ เด็กๆสู้ๆนะคะ ผู้ปกครองสู้ๆนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน เด็กๆทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะรอตรวจการบ้านของเด็กๆ ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงพัฒนาภาษาไทยพอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ